ถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยความเคารพยิ่ง
ค่ะเริ่มสูดลมปล่อยลมเลย การสูดลมปล่อยลมได้ผลอย่างยิ่ง วันนี้นะแม่เป็นคัดจมูกมานะ2 วันแล้ว วันนี้เป็นเยอะน้ำมูกไหล น้ำมูกใสไหลด้วย ทีนี้ช่วงนี้เป็นวันนี้เป็นวันอธิษฐานนะคะ อธิษฐานปฏิบัติเข้มข้นนี่นะ ต่อเนื่องกันเนี่ยตั้งแต่ ช่วงเช้ามาเลยนะคะ สวดมนต์ไหว้พระ เสร็จแล้วก็ปฏิบัติช่วงสาย จากนั้นก็ พักรับประทานอาหารกลางวันกัน ทีนี้เริ่มบ่ายโมงแล้วก็มาปฏิบัติเข้มข้นเลยนะคะ บัลลังก์ทั้งเดินและนั่งนี่นะคะ เขาเรียกบัลลังก์เนาะ นั่งสมมติว่านั่ง10 นาที เดินก็10 นาที นั่ง20เดินก็ต้อง20 นาทีอย่างนี้นะให้ balance กัน เราก็ปฏิบัติอย่างนี้แหละนะคะ อธิษฐานเลย กับแม่ก็ใช้วิธีเลยนะคะ สูดลมปล่อยลม สูดลมปล่อยลม ให้จังหวะเดินเดินจงกรมนี่นะ ให้มันสัมพันธ์กับลมหายใจนะ จังหวะเดินจงกรมกับลมหายใจถ้าสัมพันธ์กันเนี่ย มันจะเริ่มแสบจมูกเหมือนที่แม่เคยพูดให้พวกเราฟังนะ การสูดลมปล่อยลม สูดลมปล่อยลม ขณะที่ยกเท้าเราสูดลม ขณะที่วางเท้าเราปล่อยลมอย่างเงี้ย จะเดินไวก็สูดไว จะเดินช้าก็สูดช้าอย่างเงี้ยให้มันสัมพันธ์กัน นี่แหละเป็นการกระตุ้นเลยนะ กระตุ้นเอาลม อานาปานสติหรือลมหายใจเนี่ย เข้าไปสู่ข้างในเลยนะคะ เต็มร้อยเลยอัดเข้าอัดออก อัดเข้าอัดออกนี่นะ โอ้โหทำให้แสบจมูกเลยจมูกนี่มันบวมบานเลยนะ รู้สึกทั้งแสบทั้งเจ็บนะคะ หูอื้อตาลายเลยขนาดนั้นนะคะ หัวนี่มึนหมดเลยนะคะ แม่ก็ทำไปอีกนะคะ ขณะที่ทำไปทำมาเนี่ย ความร้อนมันก็พุ่งขึ้น พุ่งขึ้น พุ่งขึ้นในร่างกาย แม้แต่ตรงโพรงจมูกของเราที่มันเป็นน้ำมูกใสทั้งวันนี่นะ มันก็เห็นชัดเจนเลย นะ มันเริ่มแห้ง เริ่มแห้ง เริ่มแห้งนะ บัลลังก์ที่หนึ่งที่สองผ่านไปผ่านไปนะ ทั้งนั่งทั้งเดินแม่ก็สูดลมแรงสูดลมยาว นะ นั่งก็ดูจังหวะลมหายใจไปนะคะ เข้าออกเข้าออก ส่วนเดินนี่พร้อมกับเท้าเลย การเดินจงกรมและก็ลมหายใจมันได้ผลมากเลย มันได้ผลชะงัด พวกเราไปลองนำไปทำดูนะคะ ต้องลงมือทำดูนะคะ พิสูจน์เลยว่ามันจะเป็นเหมือนที่แม่ว่าไหม นี่แหละ พลังงานของลมหายใจที่เราสูดเข้าปล่อยออก สูดเข้าปล่อยออกเนี่ย ขณะสูดเข้าไปเนี่ย ลมออกซิเจนนี่นะ ออกซิเจนนี่นะ เข้าไปฟอกธาตุฟอกขันธ์นะ ที่มันเป็นไวรัสหรือแบคทีเรีย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ข้างในเราเป็นอยู่อะนะ ที่เราเป็นน้ำมูกใสแล้วก็คันจมูกนะคะ นะ คันจมูกเจ็บคออะไรทั้งหลายนะ อยากจะไอ แม่ใช้วิธีนี้เลยนะ พวกเรา สูดลมยาว ปล่อยลมยาว สูดลมสั้น ปล่อยลมสั้นนะคะ ตามจังหวะเดินเลยนะ เดินไวแม่ก็สูดไว เดินช้าแม่ก็สูดช้านะคะ ทั้งสูดเข้าและปล่อยออกตามจังหวะลม ตามจังหวะเดินลงจงกรมนะ โอ้ย แล้วเราก็มาสังเกตตัวเองนะ ไอ้ที่น้ำมูกใสที่มันไหลไม่หยุดนะ จามแล้วจามอีกนะ มันเริ่มแห้ง น้ำมูกใสแห้ง วาบวาบเหมือนทันตาเห็นเลยนะ แค่บัลลังก์ที่สองที่สามเริ่มมีผลเลยนะคะ คันจมูกมันก็หายไปนะ ไอ้เจ็บอยากจะไอเนี่ยมันก็หายไปนะคะ น้ำมูกไอ้ที่มันไหลอยู่ตลอดเวลาอยากจะสั่งเนี่ยนะ หายไปหมดเลยเนี่ย มาถึงเวลานี้นะ ไอ้ที่คันจมูก ที่อยากจาม ที่เจ็บคอหายไปปลิดทิ้งเลยนะคะ แต่เสียงแม่ก็แหบนิดหน่อยนะคะ ก็ยังแหบอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ปรับมันไปนะคะ ปรับมันไป เดี๋ยววันนี้เราทำอีกนะคะ นี่ขณะแม่พูดแม่ก็สูดลมเข้าแล้วก็พูดออกมานะ แล้วขณะแม่สวดมนต์นะ สูดลมเข้าแล้วก็เปล่งออกมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา อย่างนี้นะ แม่ก็สูดลมเข้าก่อน แล้วก็เปล่งเสียงออกมา ทำอย่างนี้นะ นี่ได้ผล มันได้ผล จังหวะลมหายใจนี่แหละ มันไปกระตุ้นต่อมเซลล์อะไรข้างในเรานะคะ เชื้อโรค เชื้อรา เชื้อไวรัสอะไรทั้งหลายที่เรารับมาเราไม่มองไม่เห็น มันออกไปหายไปจากร่างกาย หายไปจากจมูกจริงๆ นะคะ ลำคออะไรที่เราคันๆ อยู่หายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าคืนนี้มันจะกลับมาไหมนะ จะกลับมาไหม เราก็พิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆ อานาปานสติเนี่ยนะ ที่แม่บอกว่ามันเป็นมหัศจรรย์ลมหายใจนี่นะ มันรักษาโรคได้ด้วยนะคะ ถึงแม้เรา เราเรียนมาไม่ได้ บอกว่าไปรักษาโรคแต่ไปชำระจิต ไปฝึกหัดขัดเกลาจิตด้วยใช้ลมหายใจอาศัยอานาปานสติ ในสติปัฏฐานสี่ด้วยนะ อานาปานสติเนี่ยมันจะ เป็น ต้องอาศัยสติอยู่ในฐานทั้งสี่คือกายในกายนะคะ กองลมคือกายละเอียดแล้วก็กายหยาบที่นั่งทนโทษอยู่เนี่ยนะเรียกกายหยาบ เวทนาในเวทนาก็คือความรู้สึกความเจ็บปวดเสียดแทงอยู่ตลอดเวลาความเคลื่อนไหวนะคะ <coughs> ของดินน้ำลมไฟนี่แหละ <coughs> นะจิตในจิตก็คือความคิดสังขารนะคะอนุสัยกิเลสความปรุงแต่งอะไรทั้งหลายนะคะ ความคิดนะคะมันเป็นสัญญาเก่าๆผุดขึ้นมาถ้าเราปรุงแต่งต่อเป็นสังขารใหม่นี่นะ ทีนี้ลมหายใจมันเข้าไปกวนนะคะเข้าไปกระทุ้งกระแทกมันผุดขึ้นมาเป็นเวทนาเป็นความรู้สึก เป็นความเจ็บปวดแล้วก็หายไปเป็นความร้อนแล้วก็หายไปวันนี้เห็นความร้อนพุ่งออกมาจากจมูก จากเนื้อตัวหน้าแม่นี่ร้อนเผาเลย ร้อนทั้งเนื้อทั้งตัวนะคะความร้อนพุ่งออกพุ่งออกขณะที่เดินจงกรมพร้อมกับลมหายใจ ยกเท้าขึ้นสูดลมวางเท้าปล่อยลมอย่างเงี้ยให้ตรงกันเลยนะจังหวะนี้นะ เราไม่ต้องรีบร้อน เราจะอยากจะสูดลมช้าแล้วก็ยกเท้าช้าอยากสูดลม เร็วแล้วก็ยกเท้าเร็วอย่างนี้แหละไปตามจังหวะซึ่งกันและกันซึ่งการเดินจงกรมไม่ได้เร่งให้ถึงจุดหมายปลายทาง แต่ดูที่สตินะคะสติ ลมหายใจและสติของเท้าเดินนะคะการเคลื่อนไหวของร่างกายนี่นะ แม่เลยนำมาใช้รักษา น้ำมูกไหลนะน้ำมูกใสน้ำมูกไหลของแม่วันนี้นะไม่ใช่น้ำมูกขุ่นนะคะเป็นน้ำมูกใสน้ำใสๆนั่นแหละไหลออกจากจมูก มันจะคันจมูกเลยนะคะช่วงเช้าแล้วช่วงเมื่อคืนนี้ก็คันนะ ทีนี้วันนี้เราเอาจริงจังกับมันเลยนะคะเอาจริงจังกับมันเลยเนี่ยได้ผลนะคะตอนนี้น้ำมูกแม่หายแล้วนะ หายไปจากจิตจากใจแม่เลยนะคะไม่เหลือนะคะ นะเหลือแต่เสียงแหบนิดๆหน่อยๆนะคะเสียงแหบ เพราะว่าต้องใช้เสียงสวดมนต์นะคะแม่ใช้เสียงสวดมนต์แล้วก็ขณะที่ เดินจงกรมเนี่ยต้องมีบริกรรมนะคะอันนี้ตามสำนักตรงนี้ท่าน เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองนะ หลวงปู่ทองวัดพระธาตุจอมทองเนี่ยพระอาจารย์ที่นี่ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองนะคะเป็นกรรมฐานแบบยุบหนอพองหนอนะคะสาย หลวงปู่ทองนะคะ แต่ของแม่นี่เป็นอานาปานสตินะคะ แบบสังเกตเวทนาในสติปัฏฐานสี่ ที่จริงจุดหมายปลายทางที่เดียวกันหมดเลย เพียงแต่กิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเริ่มทำเนี่ย จะแตกต่างกันบ้างนะคะ ตามสำนัก ตามครูบาอาจารย์ที่ท่านถนัดที่ท่านถ่ายทอดมา แต่ไม่ขัดกันเลย ณ จุดหนึ่งนะคะ ก็ต้องอาศัยลมหายใจพร้อมกับท้องพองนะคะ ลมหายใจเข้าท้องพอง ลมหายใจออกท้องยุบนี่แหละ มันเข้าไปที่สถานีเดียวกันหมดเลยนะคะ คำบริกรรมก็แทบจะไม่มีเหลือเลยนะคะ ถ้าจิตเราตั้งมั่นเข้าสู่ฌาน 1 2 3 4 คำบริกรรมหายไปหมดเลย เหลือแต่ลมหายใจนะคะ นะ แล้วแม่ก็นำมาประยุกต์นะคะ ยกเท้าขึ้นสูดลมเข้า ยกวางเท้าปล่อยลมออกอยู่อย่างนี้นะคะ ทำต่อเนื่องทำถี่จนมันเกิดความร้อนขึ้นในจมูก ความชาขึ้นจมูกนะคะ แสบมากเลยนะ ปวดแสบจมูก หูอื้อ ตาลายเลยแม่นะ ตาลายเลยนะคะ แต่ก็พยุงได้นะ พยุงตัวได้ไม่ล้ม หูอื้อ ตาลาย หัวมึนเลย แม่ก็ดูมันกราฟมันขึ้นนะคะ กราฟขึ้นสูงเลย โอ้ ตัวเราเนี่ยแม่ก็ยืนนะคะ เป็นยืนจงกรมนะ ยืนพิจารณาร่างกาย โดยอาศัยสติปัฏฐานสี่นะ เห็นไหม การเดินยืนนั่งนอนเนี่ย เราใช้สติปัฏฐานสี่ได้ โดยอาศัยลมหายใจด้วย มันจะควบคู่กันไปเลย แยกกันไม่ออก พอมันหมดชั่วโมงนะคะ 4 โมงครึ่งนะ พวกเราออกมาเนี่ย แม่ก็เลยมาออกมาทำคลิปเนี่ยนะ พวกนั้นเขาก็เตรียมตัวไปฉันน้ำปานะกัน แม่ก็มาทำคลิปฝากพวกเรานี่นะ นี่แหละ ก็เลยอยากเอาประสบการณ์สดๆ ร้อนๆ นะคะ ก่อนหน้านี้นะ มาฝากพวกเราด้วยนะ เอาเหตุการณ์สดๆ ร้อนๆ มันรักษาหวัดน้ำมูกไหล น้ำมูกใสได้เลยนะ นี่แหละ เพราะว่ามันเกี่ยวกับจมูกของเรานะคะ เกี่ยวกับโพรงจมูกของเราเลย ลมหายใจเนี่ย พอมันไปเข้าไปในโพรงจมูกมันได้ผลเลยนะคะ ได้ผล น้ำมูกแห้งหมดเลย ไม่เหลือ ไม่ต้องสั่งขี้มูก ไม่ต้องสั่งน้ำมูกนะคะ ไม่ต้องมาเปลืองทิชชู่อะไรอีกนะ นี่แหละ ร่างกายเราขณะนี้ก็ความร้อนระอุเลยนะคะ ยิ่งกว่าเตาปฏิกรณ์ปรมาณู มันก็สามารถจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บนะคะ เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อราอะไรทั้งหลาย มันทนความร้อนไม่ได้นะคะ มันก็ตายไปออกไปนี่แหละนะคะ ตายจากกันไปนะ มันก็อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยว่ามันจะเป็นบาปไหมนะ ไม่ต้องหรอกนะคะ พวกนี้เป็นสัตว์ที่มีอายุสั้น มีชีวิตสั้น เป็นสัตว์เซลล์เดียวอะไรพวกนี้นะคะ มันก็ไม่ได้มีบุญมีบาปอะไรนะคะ ไม่เหมือนสัตว์ที่มีชีวิตยืนยาวนะคะ ที่มีขันธ์ห้านะ อันนั้นเนี่ย โอ้ เป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาว มันก็ถ้าเราไปทำร้ายเขาหรือว่าไปเบียดเบียนเขา มันก็จะมีผลด้วย แต่พวกเชื้อโรคเชื้อราทั้งหลาย มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ ไม่มีผลอะไร เป็นแค่สัตว์เซลล์เดียว เป็นแค่เซลล์การแบ่งเซลล์ผิดปกติอะไรพวกนี้นะคะ ก็เราเอาละธาตุขันธ์ไว้ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติเพื่อความวิมุตติหลุดพ้นตัวนี้นะคะ ก็ไม่ได้เบียดเบียนอะไรกันนะคะ เป็นเพียงแต่รักษาธาตุรักษาขันธ์ ให้ธาตุขันธ์ของเราอยู่ต่อไปเพื่อจะชำระจิตชำระใจ ไหนๆก็เกิดมาแล้วไม่ให้เสียชาติเกิดนี่แหละนะคะ นะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้เนี่ย ชาติอื่นเราก็จำไม่ได้หรอกนะคะ เราเป็นอะไรเราก็จำไม่ได้ ไม่มีความหมาย แต่ชาตินี้เราเป็นมนุษย์ แล้วเรามีสติปัญญาที่อยู่ จะอาศัยลมหายใจที่พระพุทธเจ้าประทานให้เนี่ย เอามาทำนะคะ ทำฝึกสติอยู่ในสติปัฏฐานสี่ คือกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต และก็ธรรมในธรรมนี่แหละ ฉะนั้นไม่หนีไปไหนเลยนะคะ การปฏิบัติธรรมเนี่ย ปฏิบัติแบบไหนก็แล้วแต่ต้องอาศัยสติปัฏฐานสี่นะ ถ้าไม่อาศัยสติปัฏฐานสี่ ไม่มีความหมายนะคะ ไม่มีความหมาย แล้วก็กรรมฐานกองลมนี้พระพุทธเจ้าให้พวกเรามานี่ ใครที่ปฏิบัติเข้าสู่ความเป็นอริยะในชาตินี้เลยนะคะ ในชาตินี้แล้วปัจจุบันขณะนี้ด้วยนะคะ ใหม่ๆมันจะเข้าแบบชั่วคราวก่อนนะคะ เข้าแบบแวบๆชั่วคราวนะคะ เป็นนิพพานชิมลอง เป็นนิพพานเล็กๆ ขณิกะนิพพาน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำอานาปานสติไปเรื่อยๆ จากฌานหนึ่ง ฌานสอง ฌานสาม ฌานสี่ มันจะเข้าสู่จิต เข้าสู่จิตเป็นเอกัคคตานะคะ เป็นจิตเป็นหนึ่งเดียวนะคะ จิตตั้งมั่นเลย สมาธิแก่กล้า ตรงนี้เป็นสัมมาสมาธิ เราก็นำสมาธิที่แก่กล้าที่มีอินทรีย์ห้าพละห้า เข้าไปวิปัสสนานะคะ ตามดูตามรู้ตามเห็นนะคะ สิ่งที่มันเคลื่อนไหวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า จากปลายเท้าขึ้นสู่ศีรษะ อันนี้เป็นคำสอนที่พระพุทธองค์ประทานให้มานะคะ ประทานให้ลูกๆมา แต่ละรูปแต่ละนามจะนำเทคนิคนี้นะคะ ไปใช้แบบไหนก็แล้วแต่ ต้องอาศัยสติปัฏฐานสี่นี่แหละนะคะ อยู่ในกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต และธรรมในธรรมนะคะ ทำไปขยันไปนะคะ ทำไป โอ้ เวลาเราสติอยู่ข้างในนะคะ ตามดูตามรู้ลมเข้าไปข้างในนะคะ ในเนื้อในตัวเนี่ย มันทำให้เราไม่เบื่อนะ ไม่เบื่อ ไม่อยากจะหยุดนะคะ การเดินจงกรมเราก็ไม่อยากจะหยุดนะ แต่ถ้าไปบริกรรมนี่มันเบื่อหน่ายนะ มันอยากจะหยุดนะ แม่ลองมาหลายวิธี แต่การทำลมหายใจเข้าพร้อมกับยกเท้า ปล่อยลมออกพร้อมกับวางเท้านี่นะ จะช้าจะเร็วจะอะไรก็แล้วแต่ ขอให้จังหวะมันสัมพันธ์กันนี่นะ มันไม่เบื่อ ไม่น่าเบื่อ อยากจะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ สติมันจะอยู่กับเนื้อกับตัวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเลย จากปลายเท้าขึ้นสู่ศีรษะ ไม่มีง่วง ไม่มีเบื่อหน่าย ไม่มีขี้เกียจนะ อันนี้นะ วันนี้เจอกับแม่ด้วยตนเองเลยนะคะ เพราะว่าทำแรงเพื่อที่จะให้หายจากน้ำมูกไหลนะคะ แล้วก็ได้ผลจริงๆ นะ เนี่ย ได้ผลจริงๆ พวกเรานะ ลองทำดู การลงมือทำนี่เป็นการพิสูจน์ เป็นการภาวนานะ การเป็นภาวนามยปัญญา คำว่าภาวนาก็คือพัฒนานะ พัฒนาปัญญาหรือพัฒนาจิตของเรานี่แหละ พัฒนาจิต พัฒนาสตินะคะ ฝึกนะ ไม่ให้จิตหรือสติไหลไปตามอารมณ์ในร่างกายในขันธ์ห้าของเรา เพราะขันธ์ห้าของเราเนี่ย เมื่ออายตนะภายนอกมากระทบเนี่ย มากระทบหู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจเนี่ย มันทำให้เกิดอารมณ์นะคะ อารมณ์นะ เกิดความปวดเจ็บปวด ความทุกข์กายทุกข์ใจนะคะ ความไม่พอใจทั้งหลาย มันจะเกิดอารมณ์ อารมณ์พวกนี้เป็นแค่พลังงานนะ จะเป็นความโกรธ ความเกลียด ความหงุดหงิด ความน้อยใจ ความผิดหวัง ความเศร้าสร้อยนะ มันก็เป็นอารมณ์นะคะ มันเป็นพลังงาน เรา มีสติกับมันนะคะ อะไรเกิดขึ้นกลับมาสูดลมปล่อยลม กลับมาสูดลมปล่อยลมได้ผลจริงๆนะคะ ใครเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็ให้ใช้ใจเป็นกุศโลบายก็ได้ ทำนะคะ ถ้าพูดถึงว่าวิมุตติหลุดพ้นมันอาจจะไกลไปถูกไหม บางคนคิดว่านิพพานเป็นเรื่องไกล สุญญตาเป็นเรื่องไกลตัวนะ ไม่เป็นไรคิดตรงนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ห้าม แต่ขณะนี้เรามีโรคภัยไข้เจ็บถูกไหม เจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บกายเจ็บใจเจ็บทุกส่วนของร่างกายป่วยร่างกายป่วยสารพัด ให้เราใช้กุศโลบายว่าทำลมหายใจเพื่อรักษาโรคนะคะ อันนี้เป็นกุศโลบาย ที่จริงคำสอนท่านก็ไม่ได้พูดอย่างนี้หรอกนะคะ แต่เพื่อให้เราเกิดกำลังใจที่อยากจะทำนะคะ เพราะว่าขณะนี้เราเป็นโรคถูกไหม หลายๆคนอาจจะเป็นโรคที่แตกต่างกันไป เป็นโรคสารพัด ไม่ต้องมาเรียกชื่อหรอกนะคะ สารพัดทั้งในใจและในกาย ที่จริงโรคเหล่านี้นะ หมอปู่ชีวกชีวกะที่เป็นแพทย์ประจำตัวพระองค์เรียกว่าธาตุแปรปรวนนะคะ นะการทำอานาปานสติเป็นการปรับสมดุลของธาตุนะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะเนี่ยแพทย์ประจำตัวพระพุทธองค์เนี่ยเรียกว่าปรับสมดุลปรับธาตุสี่นะการใช้ลมนี่แหละเพื่อปรับธาตุสี่ขันธ์ห้านะนี่แหละถ้าพวกเรานะคะอาศัยตัวนี้เป็นกุศโลบายเอามารักษาจิตรักษากายเรานะคะ รักษาโรคทางจิตชำระจิตชำระใจไปแล้วก็รักษาโรคทางกายมันจะหายไปพร้อมๆกันเลย วันนี้เสียงของแม่ดีขึ้นแล้วนะคะ เริ่มใสขึ้นเห็นไหมช่วงเช้าแหบแล้วแหบอีกนะขี้มูกก็ไหลน้ำมูกไหลน้ำมูกใสไหลจามฟิตฟิตฟิตนะคิดว่าจะสวดมนต์ไม่ได้นะวันนี้เดี๋ยวก็เสร็จตรงนี้แล้วแม่ก็จะไปพากันนะทำวัดสวดมนต์เย็นกันนะคะ พวกเราก็อนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกัน ถึงแม้เราจะฝึกศึกษาการปฏิบัติธรรมนะคะ ตามแนวไหนก็แล้วแต่จุดสุดท้ายนะคะ เป้าหมายนะคะ เรามาที่เดียวกันคือความวิมุตติหลุดพ้นจากความเป็นตัวตนนะ ไม่ยึดมั่นในขันธ์ห้า ไม่ยึดมั่นในหน้าในตา นะ ออกจากความเป็นตัวเป็นตน ออกจากความเห็นแก่ตัวนี่แหละ นี่นะ ทำให้เราอิสระจากทุกข์ เป็นจิตอิสระจิตเกษมเลย นี่นะ ใครที่ตั้งใจขยันขันแข็ง ทำด้วยความตั้งอกตั้งใจกระตือรือร้นทำนี่นะ รับรองเข้าสู่ผลของมันแน่นอนนะคะ ผลของมันคืออิสระจากทุกข์ อิสระจากขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนี่นะ เมื่อเราทำไปทำไปเนี่ย เราจะอิสระจากขันธ์ห้าจริงๆ นะคะ นี่แหละ เป็นรางวัลให้สำหรับคนที่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ ภาวนามยปัญญา ที่จริงปัญญามีสามระดับที่พระพุทธเจ้าสอนมานะ สุตมยปัญญาคือเราฟังก่อน สมมติว่าแม่พูดอยู่เนี่ย ลูกก็ฟังให้เข้าใจก่อนว่าปฏิบัติยังไง ทำยังไง เริ่มต้นตรงไหน พอลูกเข้าใจแล้วก็จำไว้เลยนะคะ พอเข้าใจแล้วก็จำเลย จำเป็นจินตามยปัญญานะคะ จำเอามานะ พินิจพิจารณา มาตรึกตรอง มาโยนิโสมนสิการนะคะ เป็นจินตามยปัญญา จากนั้นลงมือทำเลย ปฏิบัติตามที่แม่แนะนำแม่สั่งสอนมานี่นะ ว่าทำยังไงบ้าง สูดลมเข้า ปล่อยลมออก สูดลมเข้า ปล่อยลมออกนี่นะ เราจะเกิดสภาวะธรรม จะเกิดเวทนาและความรู้สึก เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในร่างกายและจิตใจของเรานะคะ พระพุทธองค์ก็ให้อุเบกขาวางเฉย อุเบกขาวางเฉย ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ความคิดอะไรผุดขึ้นมานี่มันเป็นจิตตสังขารก็วางเฉย อุเบกขา ไม่ต้องไปคิดต่อ ไม่ต้องไปปรุงแต่ง ใช้ลมตัดนะคะ คิดอะไรขึ้นมาใช้ลมตัด สูดลมปล่อยลม คิดอะไรขึ้นมา ใช้ลมตัด สูดลมปล่อยลม คิดดีก็ใช้ลมตัด สูดลมปล่อยลม คิดชั่วก็ใช้ลมตัด สูดลมปล่อยลม เศร้าขึ้นมา ทุกข์ใจขึ้นมา น้อยใจขึ้นมาก็สูดลมปล่อยลม อย่างนี้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เดินจงกรมก็ยกเท้าสูดลมปล่อย ปล่อยลมก็วางเท้านะ สูดลมก็ยกเท้า วางเท้าก็ปล่อยลม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เราจะไม่เบื่อไม่หน่ายเลย เราจะกระตือรือร้น เพราะว่าข้างในเรามันตื่นเบิกบาน มันรู้แล้วนะคะว่าคืออะไร มันตื่นขึ้นมาแล้วมันเบิกบานนะคะ ตื่นแล้วก็รู้แล้วก็เบิกบานนี่แหละ จิตเข้าสู่ความเป็นอิสระในชาตินี้แน่นอน นะคะ ในปัจจุบันขณะ ขณะที่เราสูดลมปล่อยลมนี่แหละนะคะ ทำตัวตึงๆ สักหน่อยนะ ทำตัวเกร็งๆ เขม่วท้องสักหน่อย ไหล่นี่ต้องยกขึ้นนะคะ ยกผายไหล่ผึ่งนะคะ หน้าไม่บึ้งหลังไม่งอ ทำตัวให้เกร็งสักหน่อยนะคะ อย่าหย่อนร่างกาย อย่าปล่อยไหล่นะคะ อย่าปล่อยท้องนะคะ ให้ป่อง ทำตัวให้ตึงๆ หลังตรงไว้เลย นั่งก็ให้นั่งเป็นขาอ่อนนั่ง อย่าเอาก้นกบนั่งนี่นะ และจะทำให้สรีระของเราพร้อมที่จะทำอานาปานสติและวิปัสสนานี่นะ รับรองว่าพวกเราเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้นแน่นอน ลมหายใจสามารถรักษาโรคได้นะคะ นะ อานาปานสตินะคะ พาเรานะ อิสระจากทุกข์ได้ อิสระจากขันธ์ห้าได้แน่นอน ลองทำดูนะคะ